การศึกษาเป็นความจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน การศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยพร้อมกับการทำกิจกรรม เป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับประสบการณ์และเรียนรู้ในการทำงานกิจกรรมและการแก้ปัญหาร่วมกัน
ตอนนี้หนูได้รับตำแหน่งเป็นฝ่ายแผนและพัฒนาองค์กรสโมสรนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ฝ่ายแผนและพัฒนาองค์กรเนี่ยก็มีความรับผิดชอบและหน้าที่ในการที่จะวางแผนกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นๆไม่ว่าจะเป็นโครงการใหญ่หรือว่าโครงการย่อยแม้จนกระทั่งกิจกรรมต่างๆเล็กๆน้อยๆที่จะจัดขึ้นทั้งฝ่ายมุสลิมีนและก็มุสลิมะค่ะ ทุกๆการทำกิจกรรมก็จะมีอุปสรรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ยังไม่ลงตัวหรือว่าการ ส่งใบโครงการที่ยังไม่ลงตัวกับใบโครงการนั้นๆซึ่งเราเนี่ย มีวิธีการแก้ก็คือว่าหาจุดที่ว่าเราต้องแก้ไม่ว่าจะเป็น จุดที่พวกเราเนี่ยได้ทำบกพร่องไปซึ่งเอาจุดตรงนั้นมาแก้ไขปัญหาและก็สโมสรของพวกเราเองเนี่ยก็ไม่มีใครว่าใครซึ่งพวกเราเนี่ยมาประชุมกันว่าทำไมถึงเกิดสิ่งนั้นแล้วเราต้องแก้ไขต่อไปยังไงค่ะ ก็คือโดยส่วนตัวของหนูเนี่ยก็จะมีการจัดการเวลาให้เหมาะสมและก็ให้ balance กันทั้งสอง ไม่หนักไปทางกิจกรรมเกินไปแล้วก็ ไม่หนักไปทางการเรียนเกินไปซึ่งจะทำให้ทั้งสองเนี่ยให้ดีที่สุดซึ่งโดย การเรียนเนี่ยหนูก็จะเรียนตามปกติตามที่เวลาของมหาลัยได้จัดตั้งขึ้นไว้ส่วนกิจกรรมที่เราทำเนี่ยก็เราเนี่ยก็จะทำให้กับนักศึกษาในคณะของเราซะส่วนมากใช่ไหมคะจึงทำให้เวลาในการทำกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่ได้ทำให้การเรียนเนี่ยสูญเสียไปด้วย ซึ่ง ในการทำกิจกรรมพวกนี้ก็ต้องมีการประชุมใช่ไหมคะแต่ส่วนมากเนี่ยพวกเราก็ จะประชุมในช่วงเวลา ตอนเลิกเรียนหรือว่าประชุมในช่วงภาคกลางคืนในการที่จะมานัดประชุมกันค่ะ การทำกิจกรรมสอนให้หนูได้รู้ว่าการทำงานเป็นทีมค่ะก็คือว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ยซึ่งมันจะดีกว่าการทำงานคนเดียวอยู่แล้วก็คือว่าการที่หนูเนี่ยได้มีไอเดียอันนึงหรือว่ามีความคิดอันนึงที่เราจะทำแต่ถ้าเรามาประชุมกันหรือว่านัดประชุมกันโดยที่เอาไอเดียของแต่ละคนเนี่ยมาเสนอกันทำให้ไอเดียนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะหนูอยากจะฝากว่าขอให้ทุกคนเนี่ยค้นหาตัวเองและก็ตั้งเป้าหมายในตัวเองและก็เดินตามเป้าหมายของตัวเองซึ่งถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าหมายเราค้นหาตัวเองและก็เดินตามเป้าหมายของตัวเองเนี่ยสิ่งที่เราได้จากการที่เราทำทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่เรามีคุณค่าและก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ
ประสบการณ์และการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันจากการทำกิจกรรมทำให้เข้าใจในสังคมและเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จของสิ่งที่ทำร่วมกันและจะเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตที่ดีต่อไป